มีคนสองคนทะเลาะกัน คนหนึ่งบอกว่าสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ อีกคนบอกว่าไม่ถูกสามคูณแปดได้ยี่สิบเอ็ดต่างหาก เถียงกันอยู่ทั้งวันไม่ได้ผลสรุป เลยไปฟ้องบัณฑิต ท่านตัดสินเถิด ได้โปรดลงโทษคนที่โง่ให้ที บัณฑิตฟังแล้วก็พิพากษา เอาคนที่บอกว่าสามคูณแปดได้ยี่สิบสี่ไปเฆี่ยนสักยี่สิบที คนที่ตอบยี่สิบสี่สวนกลับอย่างไม่พอใจ เห็นชัดๆว่าเขาโง่ แล้วทำไมลงโทษผมล่ะครับ บัณฑิตจึงตอบว่า แกไปเถียงกับคนที่คิดว่าสามคูณแปดได้ยี่สิบเอ็ดทั้งวัน ไม่ใช่คนโง่หรอกหรอ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การไปโต้ตอบกับคนที่ไม่มีเหตุผล คนที่บาดเจ็บก็คือตัวเราเอง เพราะถึงเราจะมีสิบปาก ก็ไม่มีทางเถียงชนะคนที่พูดเหลวไหล หนึ่งปากได้หรอก ชายหนุ่มคนหนึ่งไปหาจิตแพทย์ เพราะมีอาการนอนไม่หลับ ผมนอนไม่หลับเพราะว่ามัวแต่กังวล ว่ามีผีซ่อนอยู่ใต้เตียงนะครับหมอ หมอได้ฟังจึงพูดว่า อ๋อ อาการแบบนี้เป็นสภาวะที่คิดไปเองนะครับ ถ้าอยากจะหายแล้วก็ต้องเข้าคอร์สบำบัดกับทางเรา คอร์สละ สองสาม พันเท่านั้นเอง เชื่อว่าไม่เกินสี่คอร์สก็หายแล้วครับ ชายหนุ่มจึงบอกกับหมอว่าขอกลับไปคิดดูก่อน แต่แล้วตั้งแต่วันนั้นชายหนุ่มก็ไม่กลับมาหาหมออีกเลย จนวันหนึ่งทั้งสองบังเอิญได้เจอกัน คุณหมอจึงเอ่ยถาม ชายหนุ่มจึงบอกว่าไปปรึกษาหลวงพ่อที่วัดมา ตอนนี้หายแล้ว หมอได้ฟังก็แสดงความยินดีด้วย ดีแล้วล่ะครับ เข้าหาธรรมะ ว่าแต่ว่าหลวงพ่อให้คุณทำสมาธิหรอ ชายหนุ่มจึงตอบว่า อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ หลวงพ่อบอกให้ตัดขาเตียงออกนะ ต่อหน้าองค์จักรพรรดิบัณฑิตและแม่ทัพได้ประลองกัน รอบที่หนึ่งประลองด้านสติปัญญา และบัณฑิตก็ชนะอย่างง่ายดาย ส่วนรอบที่สองนั้น ประลองด้านวรยุทธ์ บัณฑิตจึงพูดว่า กระหม่อมขอเสนอ ให้ประลองยุทธกันบนเรือ ใครตกน้ำก่อนให้เป็นฝ่ายพ่ายแพ้ เราประลองกันแค่รู้ผลแพ้ชนะก็พอ อย่าหักหาญน้ำใจกันเลยจะดีกว่า แม่ทัพได้ฟังก็งง สู้กันบนเรืองั้นหรือ พื้นที่จำกัด ท่านจะไม่ยิ่งเสียเปรียบข้าหรอกหรือ บัณฑิตก็ยิ้ม แล้วก็เดินขึ้นเรือไปอย่างกล้าหาญ เมื่อการประลองเริ่มต้นขึ้น บัณฑิตก็ได้ใช้อาวุธในมือ พังเรือในทันที บัดนี้แม่ทัพเข้าใจแล้ว เขาต้องการแค่เสมอเท่านั้น เพราะว่ารอบแรก เขานั้นได้ชนะไปแล้ว เมื่อแม่ทัพรู้เช่นนั้น ก็หัวเราะให้กับความฉลาดของบัณฑิต และในวินาทีที่น้ำกำลังจะโดนขาของทั้งสองคน บัณฑิตก็กระโดด เด็กชายคนหนึ่งได้เปิดใจนั่งฟังการเมืองเป็นครั้งแรก แล้วก็เกิดคำถาม พ่อครับ ถ้าเราหลบเลี่ยงภาษีเนี่ย ไม่บอกความจริงว่าได้เงินเท่าไหร่ แบบนั้นได้ไหมครับ พ่อหัวเราะแล้วพูดว่า ไม่ได้สิลูก แบบนั้นเรียกว่าการโกหกรัฐบาล ถือว่าเป็นอาชญากรรมเชียวนะ อาจจะโดนติดคุกก็ได้ ลูกชายได้ฟังก็ถอนหายใจ ไม่แฟร์เลยนะครับพ่อ ถ้าเราโกหกรัฐบาลถือเป็นอาชญากรรม แต่ถ้ารัฐบาลโกหกเราเนี่ย ดันถูกเรียกว่าเกมการเมืองซะอย่างนั้น ทำไมล่ะครับพ่อ รัฐบาลที่เราเลือกมาแท้ๆ แต่ดันชอบมาเหลี่ยมกับเรา พ่อได้ฟังก็งง ฮะ ใครเลือกนะลูก ณ ร้านเพชรแห่งหนึ่ง เจ้าของร้านได้หยิบหยกน้ำดีขึ้นมา ลูกค้าที่อยู่ในร้านพอดีเห็นเข้า จึงได้เอ่ยถาม สวยมากเลยนะคะ ราคาเท่าไหร่หรอ เจ้าของร้านบอกว่า อันนี้ไม่ขายค่ะ มันเป็นหยกโบราณ ถูกหลอมขึ้นมาสมัยราชวงศ์ ฉันแค่หยิบมันขึ้นมาเพื่อชื่นชมเฉยๆ ลูกค้าได้ฟังก็ตาลุกวาว ฉันอยากได้ คุณช่วยตั้งราคาหน่อยได้ไหม เจ้าของร้านทำหน้าลำบากใจ ขอโทษจริงๆ อันนี้ขายไม่ได้ค่ะลูกค้า ลูกค้าจึงพูดว่า สองแสนเป็นไงคะ เจ้าของร้านได้ฟังก็เก็บใส่กล่อง ลูกค้าจึงพูดอีกว่า งั้นห้าแสนล่ะ เจ้าของร้านตกใจ อย่าเลยค่ะ ฉันลำบากใจจริงๆ มันเป็นของโบราณด้วย ลูกค้าจึงกัดฟัน งั้นหนึ่งล้านเลยก็แล้วกัน เจ้าของร้านส่งมอบให้ในทันที หลังลูกค้าออกไปแล้ว เจ้าของร้านก็หยิบหยกน้ำดีอันใหม่ขึ้นมาชื่นชมอีกครั้ง นักวิจัยเปิดให้บรรดาเหล่ามนุษย์มานั่งพูดคุยกับหุ่นยนต์ระบบ เอ ไอ รุ่นใหม่ล่าสุดที่พวกเขาสร้าง ผู้คนต่างตื่นเต้นดีใจที่ได้สนทนากับหุ่นยนต์ที่มีชีวิตจริงๆ จนกระทั่งมีชายคนหนึ่งที่เดินมา เขาเป็นนักอนุรักษ์นิยม เขาเกลียดการเปลี่ยนแปลง และไม่ชอบ เอ ไอ เลยสักนิดเดียว ชายหนุ่มกล่าวว่า แกมันก็แค่หุ่นกระป๋อง เก่งนักหรอ งั้นถามหน่อยสิ หุ่นยนต์อย่างแกเนี่ยเขียนเพลงซิมโฟนี แต่งเพลงดีๆ วาดภาพศิลปะที่ลึกซึ้ง เล่นโกะ แต่งนิยาย หรือว่าเล่นฟุตบอลได้ไหมล่ะ แกมันก็แค่หุ่นกระป๋องเท่านั้น แทนมนุษย์ไม่ได้หรอก เอ ไอ คิดอยู่สักครู่ ก่อนที่จะพูดว่า ได้สิ ที่พูดมา ผมทำได้หมดแล้วในตอนนี้ แล้วที่คุณพูดมาน่ะ คุณทำได้ไหม ในผับแห่งหนึ่ง ชายหนุ่มได้เดินไปหาสาวสวย แล้วพูดว่าผมขอพนันกับคุณ ยี่สิบ ดอลลาร์ ว่าผมสามารถจูบคุณได้ โดยไม่ต้องแตะริมฝีปากของคุณเลย หญิงสาวได้ฟังก็งง มันจะเป็นไปได้ยังไงคะ เอาสิ ฉันรับคำท้า เมื่อเธอตอบตกลง ชายหนุ่มจึงได้จูบเธออย่างดูดดื่ม หญิงสาวก็ตกใจ คุณทำอะไรคะเนี่ย ชายหนุ่มทำท่าทางเจ็บใจ ก่อนที่จะพูดว่า โถเอ้ย ผมแพ้แล้ว นี่ครับ ยี่สิบ ดอลลาร์ หญิงสาวได้ฟังก็โมโหคุณคิดว่าจ่ายเงินแล้วจะจบหรอ ชายหนุ่มชักเงินกลับ นั่นสินะครับ ผมเสียใจจริงๆ ที่ทำน่าเกลียด ถ้างั้นผมขอเบอร์คุณหน่อยก็แล้วกัน ผมจะพาคุณไปเลี้ยงข้าวที่ภัตตาคารหรู เพื่อขอโทษใหม่ในวันหลัง หลังจากได้เบอร์มาแล้ว เขาก็กลับมาที่โต๊ะ และรับเงินเดิมพันจากเพื่อนๆอีกที ขณะที่หญิงสาวท่านหนึ่งกำลังยืนดื่มกาแฟอยู่ที่ป้ายรถเมล์ชายหนุ่มคนหนึ่งก็เดินผ่านมาเห็นจึงควักเงินให้ยี่สิบบาทด้วยความสงสารหญิงสาวก็ตกใจเอ๊ะเดี๋ยวนะคะฉันไม่ใช่คนไร้บ้านนะคะฉันเป็นคุณครูค่ะชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจ เอ้าตายแล้วขอโทษนะครับผมเสียมารยาทแล้วเอ๊ะว่าแต่เมื่อกี้คุณบอกว่าคุณเป็นอะไรนะครับหญิงสาวจึงได้บอกให้ฟังอีกครั้งฉันเป็นคุณครูค่ะชายหนุ่มได้ฟังชัดๆก็ปาดน้ำตาก่อนที่จะเพิ่มเงินให้เป็นหนึ่งร้อยบาทแล้วก็เดินจากไป เมื่อชายหนุ่มจากไปแล้วหญิงสาวก็ถอนหายใจ ก่อนที่จะเก็บเงินนั้นไว้ขึ้นรถเมล์ไปไปจ่ายหนี้สหกรณ์ ชายหนุ่มคนหนึ่งทำผิดพลาดกับชีวิตเขาล้มลงและนอนกองอยู่กับพื้นถึงสามวันสามคืนแล้วไม่นานต่อจากนั้นเขาก็ลุกขึ้นมาด้วยตัวเองขอทานชราที่นั่งสังเกตการจึงได้เอ่ยถามทำไมคุณถึงลุกขึ้นมาล่ะพ่อหนุ่มชายหนุ่มทำหน้าเศร้าแล้วก็พูดว่าผมไม่รู้ว่าจะต้องเสียใจไปอีกนานแค่ไหน แต่ที่ผมมั่นใจแน่ๆก็คือไม่มีใครมาช่วยผมหรอกไม่มีใครมาปลอบใจผมหรือว่ามาพยุงผมทั้งนั้นดูเหมือนมีแต่ตัวผมเองแล้วที่จะช่วยตัวผมเองได้ถ้างั้นแล้วจะมัวทำอะไรอยู่ล่ะก็ลุกขึ้นซะสิผมคิดแบบนั้นแหละก็เลยลุกขึ้นพูดจบเขาก็เดินจากไป ขอทานชราน้ำตาไหล ก่อนที่จะหยิบ ไอโฟน ขึ้นมาแล้วก็พูดว่าคุณหนูผ่านบททดสอบแล้วครับคุณทนาย เด็กหนุ่มคนหนึ่งได้โทรหาหญิงชราแล้วก็เอ่ยว่าสวัสดีครับคุณนายผมเป็นเด็กยากจนกรุณาให้ผมทำงานเป็นคนตัดหญ้าที่สวนของคุณนายได้ไหมครับหญิงชราได้ฟังจึงพูดว่าไม่ละจ้ะฉันมีคนตัดหญ้าของฉันอยู่แล้วเด็กหนุ่มจึงพูดว่าถ้าจ้างผมผมยินดีจะคิดราคาครึ่งเดียวของคนคนนั้นเลยก็ได้หญิงชราก็บอกว่าไม่ดีกว่าจ้ะพอดีว่าฉันพอใจคนตัดหญ้าของฉันอยู่แล้ว เด็กหนุ่มก็พยายามตื้อแต่หญิงชราก็ปฏิเสธและได้วางสายไป ชายหนุ่มคนหนึ่งได้ฟังบทสนทนาทั้งหมดเข้าจึงได้เสนองานให้เด็กหนุ่ม เด็กหนุ่มก็ปฏิเสธกลับไปแล้วก็พูดว่าขอบคุณมากครับแต่จริงๆแล้วผมนี่แหละคือคนตัดหญ้าของคุณนายคนนั้นผมแค่โทรมาเช็คประสิทธิภาพการทำงานของตัวเองก็เท่านั้นเอง ในงานเลี้ยงหญิงสาวสองคนได้พูดคุยกันเธอฉันชอบเขาอ่ะเธอว่าเขาจะชอบฉันไหมเพื่อนได้ฟังจึงพูดว่างั้นเธอก็ลองแกล้งเดินผ่านเขาแล้วก็สะบัดผมดูสิเดี๋ยวฉันดูปฏิกิริยาของเขาให้หญิงสาวได้ฟังก็ทำตามในทันทีแต่แล้วเมื่อเดินกลับมาหาเพื่อนเพื่อนกลับบอกว่าเสียใจด้วยนะเขามีเมียแล้วล่ะหญิงสาวได้ฟังก็ถึงกับงงอะไรนะเธอรู้ได้ยังไงเพื่อนจึงพูดว่าก็โดยปกติของผู้ชายโสดแล้ว สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมองหน้า สามสิบเปอร์เซ็นต์ จะมองหน้าอก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ จะมองก้น และอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ จะมองเรียวขา แต่ผู้ชายคนนี้กลับมองซ้ายทีขวาที แล้วมองไปรอบๆก่อน ว่าเมียอยู่ไหม ก่อนจะหันมามองเธออย่างเอาเป็นเอาตาย นั่นแหละพฤติกรรมของผู้ชายที่มีเมียแล้ว เมื่อแม่ทัพใหญ่ถูกฆ่าตายในสงคราม ซามูไรกว่า สามร้อย นายจึงได้รวมตัวกัน มาหารองแม่ทัพเพื่อจะขอลาออก รองแม่ทัพก็หนักใจ แต่ก็ยินยอมให้ออกแต่โดยดี แถมพูดจาดีกล่าวขอบคุณซามูไรเหล่านั้นต่างๆนานา และได้มอบเงินจำนวนหนึ่งให้ติดไม้ติดมือกลับไปด้วย แถมยังบอกอีกด้วยว่า ถ้าไม่มีที่ไปเนี่ย สามารถกลับมาได้เสมอนะ เรายินดีต้อนรับเพื่อนร่วมศึกเสมอ เมื่อได้ฟังเช่นนั้น ซามูไรที่ถอนตัวเหล่านั้นก็รู้สึกซาบซึ้งใจยิ่งนัก ผู้ติดตามก็งง ท่านรองแม่ทัพ ท่านเชื่อสิ่งที่พวกมันพูดจริงๆอย่างนั้นหรอ รองแม่ทัพยิ้มแล้วพูดว่า ไม่เชื่อหรอก หากซามูไรเหล่านั้นจงรักภักดีจริงๆแล้วก็ ป่านนี้ฮาราคิรีตายตามแม่ทัพไปหมดแล้วล่ะ พวกมันก็แค่คนขี้ขลาดเท่านั้น แต่ที่ข้าต้องทำเช่นนี้ก็เพื่อให้พวกมันรู้สึกติดหนี้บุญคุณ มันจะได้ไม่เอาความลับของเราไปขายให้ฝ่ายศัตรูยังไงล่ะ มีข่าวลือว่าเด็กหญิงคนหนึ่งเก็บเงินได้หนึ่งล้านบาทตั้งแต่เด็ก คุณครูแนะแนวจึงได้ลองเชิง เอ่ยถามไปว่า สมมุติว่าครูมีเงินให้หนูหนึ่งล้านบาท หนูจะเอาไปทำอะไรจ๊ะ เด็กหญิงจึงตอบว่า หนูจะเอาไปซื้อม้าค่ะ คุณครูได้ฟังก็ขำ ม้าเนี่ยนะ ทำไมล่ะ เพราะว่าบ้านของหนูเป็นฟาร์มค่ะ มีที่ให้มันวิ่งเล่นมากมาย แล้วหนูก็ชอบขี่ม้ามากด้วย คุณครูได้ฟังคำตอบก็คิดในใจ โธ่เอ้ย ก็แค่เด็กทั่วไป ใช้จ่ายเงินเพื่อความสนุกก็เท่านั้น เอาล่ะ แล้วหนูอยากได้ม้าตัวผู้หรือว่าตัวเมียล่ะ เด็กหญิงยิ้มแล้วพูดว่า ต้องตัวเมียสิคะ ถ้าตัวผู้เราก็จะมีเพียงแค่ตัวเดียว แต่ถ้าเรามีม้าตัวเมีย หนูหาวิธีให้เรามีม้าเพิ่มหลายตัวได้ค่ะ ขณะกำลังสอบนักเรียนหนุ่มก็ชะเง้อหน้าไปที่โต๊ะของนักเรียนสาว ครูคุมสอบเห็นเช่นนั้นก็โกรธจัด เธอกล้าดียังไงมาลอกข้อสอบต่อหน้าต่อตาฉันแบบนี้ นักเรียนหนุ่มเดินไปที่หน้าห้อง แล้วกระซิบบอกกับครูว่า ขอโทษครับครู ผมไม่ได้ลอกข้อสอบเธอ แค่แกล้งทำว่ากำลังลอกเท่านั้น แต่จริงๆแล้ว ผมแอบดูหน้าอกเธอต่างหาก คุณครูเบิร์ตกะโหลกไปหนึ่งที เก็บอาการหน่อยสินักเรียน อ่ะอ่ะไปทำข้อสอบต่อให้เสร็จเลยไป เมื่อกลับมาที่โต๊ะนักเรียนสาวก็เอ่ยถาม ทำได้ไงอ่ะ ทำไมครูถึงไม่ลงโทษเธอที่ลอกฉัน นักเรียนหนุ่มยิ้ม อ๋อ ฉันหลอกครูไปว่า ฉันแอบดูหน้าอกเธอน่ะ ไม่ได้ลอกข้อสอบ นักเรียนสาวคิดสักครู่ก่อนที่จะเอ่ยถาม แล้วสรุปอันไหนหลอกอันไหนจริง วันหนึ่งหลวงพ่อเรียกเณรน้อยให้มาหาแล้วพูดว่าอยากต้มน้ำสักกาหนึ่งเจ้าช่วยต้มให้หลวงพ่อหน่อยได้ไหมหลวงพ่ออยากดื่มชาเณรน้อยจึงกล่าวว่าแต่ฟืนเหลือเพียงแค่ครึ่งเดียวเองนะครับหลวงพ่อหลวงพ่อจึงพูดว่าเจ้าก็ไปหาฟืนเพิ่มสิไปยืมเขามาก็ได้ไปซื้อมาก็ได้หรือว่าจะไปตัดฟืนเพิ่มก็ได้เหมือนกันสักครู่หนึ่งเณรน้อยก็เดินกลับมาพร้อมกับน้ำร้อนครึ่งกา หลวงพ่อจึงเอ่ยถามว่าอ้าวนี่เจ้าทำได้ยังไงล่ะไหนว่าไม่มีฟืนไง เณรน้อยยิ้มแล้วก็พูดว่าอ๋อผมแค่เทน้ำทิ้งไปครึ่งกานะครับหลวงพ่อต้องการจะดื่มชาเพียงแค่ถ้วยเดียวไม่ใช่หรอครับน้ำครึ่งกาเนี่ยก็เพียงพอแล้วไม่มีอะไรที่สมปรารถนาเราไปทั้งหมดการยอมเสียไปบ้างก็เป็นการได้มาเช่นกัน หลวงพ่อได้ฟังเช่นนั้นก็สั่งให้ไปตัดฟืนอยู่ดีณป่าแห่งหนึ่งขณะที่โจรป่ากำลังขนสมบัติกลับรังก็บังเอิญเจอเข้ากับบัณฑิตที่แสนอ่อนแอโจรป่าก็ตะคอกใส่ไล่ให้ไปไกลๆแต่บัณฑิตกลับพูดว่าข้าไม่ไปหรอกนอกเสียจากท่านจะแบ่งสมบัติให้ข้าโจรป่าได้ฟังก็โกรธจัดนี่แกรู้ไหมเนี่ยข้าฟันทีเดียวเนี่ยแกก็ตายแล้วนะอย่าซ่าจะดีกว่าบัณฑิตยิ้มแล้วก็พูดว่าถ้าท่านคิดจะไล่ฟันข้าข้าก็จะวิ่งหนีถึงตอนนั้นถ้ามีคนผ่านมาแล้วเอาสมบัติท่านไปไม่รู้ด้วยนะโจรป่าได้ฟังก็โยนสมบัติให้หนึ่งชิ้นบัณฑิตจึงได้โยนกลับไปใส่หัวโจรป่าแล้วก็รีบวิ่งหนีไปโจรป่าโมโหมากรีบวิ่งตามไปในทันทีแต่ตามไม่ทันเมื่อเดินกลับมาที่เดิมก็พบว่าสมบัติของเขานั้นได้กองอยู่ที่พื้นเสียแล้วโจรป่าก็ขำกลิ้งไอ้หนุ่มนั่นมันโง่หรือเปล่าเนี่ยแทนที่มันจะเอาสมบัติไปกลับเอาแค่ถุงไปเพื่ออะไรกัน เมื่อสงครามเดินทางเข้าสู่เฟสสุดท้ายการรบครั้งถัดไปจะเป็นการตัดสินผลแพ้ชนะแม่ทัพก็กลุ้มใจที่มีกำลังคนน้อยกว่าศัตรูเกือบครึ่งดูแล้วหากรบกันยังไงก็ต้องแพ้อย่างแน่นอนทันใดนั้นเด็กรับใช้คนหนึ่งก็พูดขึ้นว่า โหขนมปังชิ้นใหญ่ขนาดนี้ข้ากินคนเดียวไม่หมดหรอกสงสัยคงต้องแบ่งกินตอนเช้าครึ่งหนึ่งตอนเย็นครึ่งหนึ่งแล้วล่ะ และด้วยประโยคนั้นของคนใช้ปริศนาแม่ทัพจึงคิดได้ นั่นสินะหากเราแบ่งพวกมันออกสักครึ่งแล้วรบสักสองรอบก็อาจจะพอทำอะไรได้ก็ได้ ว่าแล้วแม่ทัพจึงจงใจล่อข้าศึกให้ข้ามสะพานตามมา ก่อนที่จะตัดสะพานทิ้ง และด้วยกลยุทธ์นี้จึงทำให้แม่ทัพชนะสงครามใหญ่ถึงแม้จะมีคนน้อยกว่าก็ตามที ชายหนุ่มมาหาหญิงสาวหน้าบ้านแต่งงานกับผมนะครับผมรักคุณหญิงสาวจึงเอ่ยถามคุณมีเงินเท่าไหร่มีบ้านไหมแล้วรถล่ะชายหนุ่มตอบว่าผมยังไม่มีสักอย่างเลยเงินก็มีนิดเดียวแต่ผมรักคุณนะหญิงสาวได้ฟังก็ขำไม่เจียมตัวเลยนะความรักมันกินได้หรือไง สิบปีต่อมาชายหนุ่มคนเดิมได้กลับมาบอกว่าตอนนี้ผมมีเงินแล้วแถมมีบ้านหลังใหญ่ด้วยรถก็มีหลายคันคุณจะแต่งงานกับผมไหมหญิงสาวก็ตอบตกลงแต่งงานในทันทีหลังจากนั้นสองปีเขาก็ทิ้งเธอหญิงสาวก็ได้แต่งงอ้าวทำไมล่ะไหนว่ารักฉันไง ชายหนุ่มทำหน้างงผมเคยบอกว่าผมรักคุณจริงๆแต่ตอนนั้นคุณก็ปฏิเสธผมไปแล้วนี่ครั้งที่สองผมแค่บอกว่าผมมีเงินเท่านั้นไม่ได้บอกสักคำว่าผมรักคุณคุณเลือกแต่งงานกับผมเพราะเงินเท่านั้นดังนั้นอย่าเอาความรักมาอ้างเลย ชายหนุ่มคนหนึ่งสารภาพรักกับหญิงสาวด้วยจดหมายเขาบอกรักเธอด้วยประโยคประโยคหนึ่งผ่านไปหนึ่งสัปดาห์เธอก็ยังไม่รู้ตัว ผ่านไปหนึ่งเดือนเธอก็ยังไม่รู้ตัวจนวันหนึ่งเธอเกิดทำจดหมายตกกลับหัวแล้วก็ลองอ่านดูในที่สุดเธอก็เข้าใจความหมายที่แท้จริงของจดหมายเสียทีเธอจึงได้เดินไปถามชายหนุ่มทำไมพี่ไม่บอกหนูดีๆจะทำให้ยุ่งยากทำไม ชายหนุ่มยิ้มเล็กน้อยแล้วก็ส่งรูปสถานที่เที่ยวเชียงใหม่และเชียงรายให้ก่อนที่จะเดินจากไปใต้แสงตะวันสิบปีให้หลังหญิงสาวจึงเข้าใจ อ๋อพี่แกจะโชว์เหนือนี่เอง ชายหนุ่มสังเกตเห็นว่าน้องเมียเริ่มโตเป็นสาวแล้วแถมยังสวยจนน่าตกใจเขาจึงได้คิดวางแผนทันใดเดินไปกอดเมียจากด้านหลัง แล้วก็พูดกับเมียว่าช่วงนี้พี่ตาเบลอๆมองอะไรไม่ค่อยชัดเลยพาพี่ไปเช็คสายตาหน่อยได้ไหมเมียได้ฟังก็อุทานทันทีโอ้ยมันแพงนะพี่ไม่ใช่บาทสองบาทพี่ไปพักผ่อนนอนหลับตาดูก่อนดีกว่าไว้หายอ่อนล้าเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่ เช้าวันรุ่งขึ้นชายหนุ่มก็เดินไปกอดน้องเมียจากด้านหลังแล้วก็พูดว่าเช้านี้ทำอะไรกินจ๊ะหอมจังพูดจบเขาก็หอมแก้มไปหนึ่งทีเมียตกใจดึงแขนพาขึ้นรถในทันทีไปจ้ะพี่ไปตัดแว่นกัน ชายหนุ่มคนหนึ่งนั่งขายกระเป๋ากับเพื่อนที่ตลาดนัดสักพักหนึ่งก็มีชายวัยกลางคนคนหนึ่งเดินผ่านมาจึงได้เอ่ยถามไปว่าโทษนะครับไม่ทราบว่ากระเป๋าใบนี้ราคาเท่าไหร่ ชายหนุ่มก็ตอบทันใด หนึ่งพัน ดอลลาร์ครับพี่แต่ไม่เป็นไรนะครับไม่ซื้อก็ดูได้ชายวัยกลางคนได้ฟังก็สะดุ้งโหยงโหทำไมแพงจังพูดจบเขาก็เดินจากไปเพื่อนที่นั่งใกล้ๆจึงเอ่ยถามทำไมนายถึงรู้ล่ะว่าพี่เขาจะไม่ซื้อน่ะชายหนุ่มยิ้มแล้วพูดว่า พี่เขาไม่มีเงินนะสิ คนจนน่ะ ส่วนใหญ่เขาก็จะสนแค่ราคา ดังนั้นพวกเขาก็จะถามแค่ว่ามันราคาเท่าไหร่ ในขณะที่คนรวยเนี่ย เขาจะสนใจว่าจะได้อะไรกลับไป ดังนั้นเขาจะถามสิ่งต่างๆมากมาย โดยไม่สนใจราคาเลย ชายหนุ่มรวบรวมความกล้าแล้วเดินไปบอกกับแฟนสาวว่าเราเลิกกันเถอะ ฉันทนอยู่กับเธอต่อไปไม่ได้แล้ว ถ้าจะให้พูดชัดๆก็คือ ฉันมีคนอื่นแล้ว ฉันเจอคนที่ใช่สำหรับฉันแล้วนั่นเอง หญิงสาวได้ฟังก็ทำหน้านิ่ง ราวกับเตรียมใจไว้แล้ว ว่าสักวันจะต้องเกิดขึ้น ก่อนที่จะถามกลับไปว่า คนที่ใช่ของพี่เนี่ย คือนางฟ้าใช่ไหม ชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจ อ้าว รู้ได้ยังไงเนี่ย หญิงสาวก็ยกมือถืออีกเครื่องขึ้นมา แล้วก็โชว์ให้ดู ก่อนที่จะพูดว่า นางฟ้าคนนั้นน่ะ ก็คือฉันเองนั่นแหละ ฉันแค่ลองใจพี่เฉยๆ ว่าจะนอกใจฉันไหม แล้วพี่ก็ทำจริงๆ เอาล่ะ ไม่ต้องเสียใจไป นี่คือการเลิกที่เท่าเทียมที่สุด เพราะต่างฝ่ายก็ต่างอกหัก ไม่เหลือใครด้วยกันทั้งนั้น ไม่ต้องเจ็บปวดจากการเห็น อีกคนมีความสุขกับแฟนใหม่ด้วย ถือว่าเป็นการเลิกกันด้วยดีรูปแบบหนึ่งนะ จอมโจรระดับตำนานวางแผนที่จะปล้นบ้านของเศรษฐี แต่เมื่อเขามาถึงสิ่งแรกที่จอมโจรทำก็คือ การว่าจ้างคนเมาให้ถือมีดวิ่งไปอาละวาด และคืนนั้นก็บุกปล้นในทันที ลูกน้องโจรก็งง คนเมาพวกนั้นมีประโยชน์อย่างไรกัน สร้างความโกลาหลได้เพียงแค่เล็กน้อยเท่านั้น ไม่เกี่ยวกับแผนของเราเลยนะลูกพี่ จอมโจรจึงได้กล่าวว่า สิ่งที่ข้าต้องการก็คือการดูปฏิกิริยาของคนในบ้านต่างหาก เพราะไม่แน่ว่าอาจจะมีซามูไรปลอมตัวอยู่ก็ได้ โดยปกติแล้ว มนุษย์เรานั้นหากเกิดสถานการณ์อันตราย หรือว่าคับขันขึ้นมา เราจะตั้งท่าป้องกันตัวโดยอัตโนมัติ ดังนั้นวิธีดูง่ายๆว่าใครคือซามูไร นั่นก็คือเมื่อพวกเขาตกใจ พวกเขาจะตั้งท่าชักดาบให้เห็นยังไงล่ะ และเมื่อเช็คแล้วว่าไม่มี ข้าจึงได้รีบปล้นในทันทียังไงล่ะ ชายหนุ่มสามคนเป็นเพื่อนรักกัน ชายหนุ่มคนที่หนึ่งติดหนี้ชายหนุ่มคนที่สองยี่สิบบาท เขาจึงควักเงินยี่สิบบาท จ่ายให้กับชายหนุ่มคนที่สอง ชายหนุ่มคนที่สามก็สะกิดชายหนุ่มคนที่สอง แล้วก็บอกว่า นายก็ติดหนี้ฉันยี่สิบบาท ชายหนุ่มคนที่สองจึงเอาเงินยี่สิบบาทที่เพิ่งได้มาให้กับชายหนุ่มคนที่สาม ชายหนุ่มคนที่หนึ่งจึงบอกกับชายหนุ่มคนที่สามว่า นายก็ติดหนี้ฉันยี่สิบบาท ชายหนุ่มคนที่สามจึงส่งแบงค์ยี่สิบที่เพิ่งจะได้มาให้กับชายหนุ่มคนที่หนึ่ง บัดนี้ทั้งสามคนไม่เป็นหนี้ต่อกันอีกแล้ว ทั้งๆที่ในวันนั้นไม่มีใครต้องเสียเงินในกระเป๋าของตัวเองเลยสักบาทเดียว วันหนึ่งท่านโชกุนเรียกเณรน้อยมาหาแล้วปรึกษาว่าคืองี้ข้าอยากทำสงครามกับอาณาจักรเขียวเพราะข้าไม่ชอบมันแต่ทหารอาณาจักรฟ้าและอาณาจักรแดงเนี่ยก็ปกป้องมันอยู่นะสิข้าควรจะทำยังไงดีเณรน้อยจึงกล่าวว่าถ้ากระผมหาวิธีได้เพื่อเป็นการแลกเปลี่ยนกระผมจะขออะไรสักอย่างหนึ่งได้ไหมท่านโชกุนได้ฟังก็ตอบรับคำเณรน้อยจึงกล่าวว่าท่านจงส่งทูตไปพูดจาดีทำทีเป็นมิตรกับอาณาจักรฟ้าและอาณาจักรแดงหลังจากนั้นก็ส่งทูตคนเดียวกันนั้นไปที่อาณาจักรเขียวแต่ให้ดูถูกกวนโมโหและแสดงความเกลียดชังถ้าทำเช่นนั้นพวกเขาก็จะทนไม่ไหว สังหารทูตของเราในทันทีแค่นี้ก็มีเหตุผลในการทำสงครามแล้วแถมอาณาจักรฟ้าและอาณาจักรแดงก็จะไม่ช่วยด้วยส่วนคำขอของกระผมก็คือตราบที่ประชาชนยังยากจนอยู่นั้นท่านห้ามทำสงครามโดยเด็ดขาด ชายหนุ่มสามคนตกหลุมรักผู้หญิงคนเดียวกันหญิงสาวจึงได้พูดว่าหากใครก็ตามมอบของล้ำค่าที่สุดให้แก่ฉันฉันก็จะเลือกคนคนนั้นชายหนุ่มคนที่หนึ่งและคนที่สองรีบมอบของล้ำค่าให้ในทันทีแต่เมื่อมาถึงชายหนุ่มคนที่สามแล้วเขากลับพูดว่าผมมีอัญมณีที่งดงามที่สุดแต่มันต้องใช้เวลาในการเจียระไนอย่างน้อยห้าปีหญิงสาวได้ฟังก็รู้สึกสนใจจึงได้ตัดสินใจรอดูช่วงเวลาห้าปีนั้นชายหนุ่มคนที่หนึ่งและคนที่สองก็รอไม่ไหวจึงตัดสินใจไปแต่งงานกับคนอื่นเมื่อครบกำหนดห้าปีชายหนุ่มคนที่สามก็หัวเราะพลางส่งอัญมณีธรรมดาให้แล้วพูดว่าตอนนี้คุณแก่ขึ้นมากไม่ได้สวยเลือกได้เหมือนแต่ก่อนแล้วแถมไม่เหลือตัวเลือกแล้วด้วยดังนั้นคุณจำเป็นต้องเลือกผม หญิงสาวได้ฟังก็ขำนี่มันยุคสมัยไหนแล้วคะอะไรคือจำเป็นต้องเลือกหรอถ้าหาดีไม่ได้ก็ไม่เลือกค่ะฉันอยู่คนเดียวได้ไม่ตายซะหน่อย ชายหนุ่มคนหนึ่งมีโอกาสได้รู้จักกับรุ่นพี่ที่เป็นคาสโนวาจึงได้เอ่ยถามไม่ทราบพี่ทำงานอะไรหรอครับถึงได้จีบสาวได้มากมายแบบนี้รุ่นพี่จึงตอบว่าอ๋อพี่เป็นช่างตัดผมน่ะ ชายหนุ่มได้ฟังก็ตกใจ อะไรกันน่ะผิดคาดมากเลยช่างตัดผมเนี่ยนะทำไมคาสโนวาถึงเป็นช่างตัดผมได้ล่ะรุ่นพี่ยิ้มแล้วพูดว่าทำไมจะเป็นไม่ได้ล่ะนี่แหละอาชีพลับที่หลายคนมองข้ามลูกค้าที่คิดจะมาเสริมสวยเนี่ยเท่ากับเขาดูแลตัวเองดังนั้นส่วนใหญ่ก็จะมีแต่คนสวยๆพี่ก็แค่ขอ ไอ จี คนที่ถูกใจแล้วก็แชทไปจีบก็เท่านั้นแถมลูกค้าเข้าออกอยู่ตลอดเวลาด้วยให้มันรู้ไปสิว่าหนึ่งวันนายจะจีบใครไม่ติดเลยสักคนถึงเขาไม่ให้หรือว่ามีแฟนแล้วก็อึดอัดแป๊บเดียวทำผมเสร็จแล้วเดี๋ยวเธอก็ไป ทหารหนุ่มคนหนึ่งได้รับหน้าที่เป็นกองหน้าออกไปรบในสงครามที่มีค่าเพื่อปกป้องประเทศของเขาก่อนออกรบผู้บัญชาการก็บอกกับเขาว่าพวกคุณคือฮีโร่ที่ปกป้องประเทศดังนั้นโปรดทำให้เต็มที่ทหารหนุ่มได้ฟังก็สู้ตายถวายชีวิตใช้ทุกสิ่งที่เขามีจัดการกับศัตรูอย่างกล้าหาญหลังกลับจากสงครามถึงแม้จะเสียเพื่อนพ้องไปหลายคนและถึงแม้เขาจะสูญเสียแขนไปหนึ่งข้างแต่ชัยชนะครั้งนี้ก็เป็นที่น่าภาคภูมิใจ ทหารหนุ่มได้เก็บกระเป๋าและเตรียมที่จะเดินกลับบ้านผู้บังคับบัญชาได้มายืนดักรอยกมือทำความเคารพด้วยสภาพแต่งตัวดีเหรียญตราอวยยศเต็มเสื้อไปหมดเลยแล้วตำนานก็เล่าขานเฉพาะชื่อของผู้บังคับบัญชาว่าเป็นฮีโร่น่าศรัทธาน่าชื่นชม ชายหนุ่มคนหนึ่งทักแชทหญิงสาวไปทุกวี่ทุกวันแต่แล้ววันหนึ่งหญิงสาวก็ถามว่าพี่คะทักหนูมาทุกวันแบบนี้คิดอะไรกับหนูหรือเปล่าเนี่ยชายหนุ่มอ่านก็ขำก่อนที่จะถามกลับไปว่าน้องรู้ไหมว่าใครเป็นคนคิดค้นหลอดไฟ หญิงสาวก็พิมพ์ตอบกลับไปว่าโทมัสเอดิสันไงใช่ไหมคะชายหนุ่มอ่านแล้วก็พิมพ์กลับไปว่าเอ๊ะก็ไม่โง่นี่แล้วทำไมถึงไม่รู้ล่ะว่าพี่ชอบหญิงสาวก็ถามบ้างแล้วพี่รู้ไหมคะว่าใครก่อตั้งบริษัท Apple ชายหนุ่มก็ตอบทันทีก็สตีฟ จ็อบส์ไงหญิงสาวจึงพิมพ์กลับไปว่าก็ไม่ได้โง่นี่คะทำไมถึงไม่รู้ล่ะว่าฉันคือเมียแกปลอมตัวมา ขณะกำลังถ่ายรูปรับปริญญาช่างภาพก็เดินมาบอกกับนักศึกษาสาวว่าขอโทษนะครับหมดเวลาแล้วไว้เดี๋ยวผมจะส่งรูปให้ดูทางอีเมลนะครับ นักศึกษาสาวได้ฟังก็งง หมดเวลาได้ยังไงล่ะคะเราตกลงกันว่าจะถ่ายรูปให้หนูครึ่งวันไม่ใช่หรอช่างภาพก็ยิ้ม ก็ใช่ไงครับครึ่งวันนี่ก็ครึ่งวันแล้ว นักศึกษาโวยวายทันทีไม่ใช่แล้วค่ะพี่หนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงนะครึ่งวันก็ต้องสิบสองชั่วโมงสินี่เราถ่ายกันแค่ สี่ห้า ชั่วโมงเองนะแล้วจะบอกว่าครึ่งวันได้ยังไง ช่างภาพได้ฟังก็คิดสักครู่ก่อนจะพูดว่าสิบสองชั่วโมงก็ได้ครับแต่พี่เริ่มนับตั้งแต่เที่ยงคืนของวันนี้แล้วนะน้องนั่นแหละมาเลทเอง